สวัสดีครับเพจบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแต่งตัวนะฮะด้านหลังเวที สำหรับไลฟ์สดหยองศิลป์วันนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัย พร้อมขึ้นเวทีแล้วนะครับหน้าผมเรียบร้อย standby แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะพบกับคาราวานมาลัยลอยฟ้านะฮะนี่ ภารกิจของ <laughs> ภารกิจของแต่ละทีม โอ้โห เดี๋ยวพาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู ห้องแต่งตัวนะครับบรรยากาศการเตรียมตัวที่จะโชว์วันนี้นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็กดแชร์ได้นะครับ กดแชร์ได้แบบบ่สงวนลิขสิทธิ์ครับผมแชร์เข้าป่าเข้าดงกะบ่เป็นหยังครับ ครับผม678ท่านนะฮะ
แชทกลับหน่อยเพราะสงสัยตั้งแต่เที่ยง เดี๋ยวเขา
เป็นไงครับแอดมินครับ
แอดมินยังยุ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องติดดาวค่ะเย้
ครับผม นาราครับ
สวัสดีครับ
มาแบกข้างหลังของนาราเหมือนเล่นบ่
บอครับอันนี้ของน้องครับ
เอาสิของเฮามันมีบ่เนาะสิบ่นาราติเฮา มื้อนี้อ้ายนาราแท้ๆเลย
บ่มีทางครับ เสื้อครับ
เอาพี่หน้าหลาจริงๆวันนี้อ่ะ
บ่เสื้อครับ บ่เสื้อ
เฮาถ้าเบิ่งมื้อนี้
ที่ไหนประมาณสิบซื้อหรอ เอา ซัน เราต้องสนับสนุนนะคะศิลปินด้วยกัน
บีบีครับผม
โอนมาให้แอนได้ที่เพจเลยนะคะ ทักเข้ามาในเพจได้แอนส่งหมายเลขบัญชีให้ค่ะ
ของพี่ด้วย อ้ายสินาลาได้มื้อนี้
ใจเย็นๆนะคะลูกบ้านใครที่ซื้อบัตรแล้วอ่ะได้ลิงก์แน่นอน
บีบีครับผมอันนี้พี่แอนครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่อะไรนะคะมันชนกันคือคนมันจะดึงกันนะคะพี่
อ๋อพี่น้องครับอย่าไปเบิ่งของเพิ่นครับ
บ้าน มันชนกันค่ะพี่
มันได้ดู เดี๋ยวผมสิพาเลาะครับ
ชอบไลฟ์สดอย่างนี้แล้วก็
นี่นะฮะอันนี้คือฝ่ายถ้าทุกคนเข้าไม่ทันก็ทุกคนจำไว้นะครับนี่คือคนที่
ตะเกียง
คนที่ดึงเข้ากลุ่มนะครับผม
พี่บอยอย่าแกล้ง
นี่นะฮะ นะครับแล้วก็ อันนี้บัญญพรครับผม
กำลังฉาบหน้าค่ะ
กำลังแต่งหน้าครับผมทำผมไปด้วย
แอนมิน
นะฮะ
AB งวดที่แล้ว8คน ยังเอาพอทัน
เมื่อวานเป็นของระเบียบบ่ครับเมื่อวานคือมื้อก่อน มื้อก่อนแม่นบ่ครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่ใบบุญครับ สวัสดีพี่พรทิพย์นะครับผม วันนี้ผมแต่งหน้าแล้วตะเวนครับ โอ้ย คุยก่อนคราวนี้ สวัสดีพี่ขวัญข้าวครับผมบอสพาเลาะ สวัสดีจ้ะบอสสวัสดีพี่สงวนครับ หิวข้าวเด้แต่พยายามบ่กิน หิวข้าวแต่พยายามบ่กินย้านขี้โผออก
มันทำไป3,000ต่อครับเดียว
บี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 มานี่เสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ พระเอกบอกพระเอกแย่งแต่งเหรอสวัสดีนะคะทุกคนอุ้ย
อ๋อ ยังไม่ สวัสดีครับตาสวยไหมครับ
พาร์ท เร็วมาก
อืม
ซื้อบัตรกันหรือยังเอ่ยเอาลิงก์ได้ยังได้
ยัง
หนูต้องมาปักไหม
ครับส่งมาเดี๋ยวผม รอแถวบอสกดติดตามกันไปนี่ ทุกคนที่เข้ามาดูกดติดตาม ผมหรือยังครับ อ๋อ ได้ครับ กินโหลดบ่อ้วนดอกบ่ขี้โผมันออกแหม งดกินข้าวแลงมื้อนี้มื้อแรกครับผม ทันบ่นี่ <laughs> คนหล่อบ้านแฟนให้กำลังใจนะขอบคุณพี่อ้ำครับผม ส่งรูปหัวใจสีส้มแล้วก็ส่งจุ๊บจุ๊บมาหน่อย คนหัวใจรอบ่อ้วนดอก นี่นะครับผมถ้าใครบอกว่าช้าก็คือ3ท่านนี้นะครับผมไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับ <laughs> เออ รีบดึงเลยนะครับผม ที่ระเบียบวัฒนเต้าหยองระเบียบวัฒนศิลป์แฟนเพจนะครับ
เยอะมากทำหนังแคมป์ยังเยอะเลย ไปกินข้าวอยู่ไหนหิว จะได้ไม่ต้องมาปะ อย่าเพิ่งทานนะ เออเสร็จแล้วเสร็จจ้ะ
คือ
ข้าวมื้อแรกของวัน
อ๋อเชอรี่ไปแต่งหน้าที่ห้องครับผม พี่ผ้า รอเข้ากลุ่ม เอาคือเฮ็ดแลบลิ้นแบบ ยังเสีย เออ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
แชทซ้ำเลยนะคะ
เออ
หลายมาก แชทซ้ำหน่อยนะ แต่ใจเย็นๆให้แอนได้กินข้าวหน่อย ไปบอกเราว่าสื่อ ไปตะหมูก้อน
มืออื่นพรุ่งนี้บอยไปซานเลาครับ แล้ววันที่18ไลฟ์ของใจเกินร้อยบ้านเรา
ศิลปินเยอะมากจะต้องให้โมเดลศิลปินนะคะ บอกว่าสื่อ
ลดหุ่นวันที่28หล่อๆวันนี้ผมเริ่มลดวันแรกครับผม วันนี้เริ่มลดมื้อแรกอันนี้บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ดินี่หน้าสด <laughs> งดมื้อเย็นแต่กินตอนตี 2ครับ เอาเดี๋ยว มันทำไมมันบางทีมันก็ปิด
มันเป็นข้างหลัง
ถ้าลิงก์กดลิงก์ไม่ไปก็ ส่งข้อความไปเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจนะครับ มันไม่ขึ้นอ่ะ
วันนี้มันเป็นงานของเต้าหยองนะคะไม่ใช่งานของนูน
ขอบคุณพี่แอฟครับ ยิ้มหลายๆครับยิ้มออกมาเนาะบัด ยิ้มแบบนาลา ยิ้มแบบนาลาเนี่ยออกไปร้องเพลง เหมือนเมื่อวานเมื่อคืนนี่เป็นบ่เมื่อคืนที่ผมไปงานที่สารคามยิ้มแบบน่าลา ยิ้มแบบ <laughs> มันไม่ขึ้น เดี๋ยวผมดูลองเบิ่งเอาเครื่องผมส่งให้เบิ่งกัน สู้ๆนะบอสขอบคุณครับวันที่20บอยแสดงที่กุดชุมครับ ชมฟรีนะครับ วันที่20ชมฟรีแสดงที่อำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัด ยโสธรนะฮะแล้วก็จะมีไลฟ์ให้พี่น้องได้ทำบุญมหาชาติซื้อที่ดินถวายวัดกับบอยนู่นแหละวันที่20เดี๋ยวลองหาเลือกทีมก่อน หล่อมากลูกขอบคุณครับ เดี๋ยวกำลังเริ่มแล้วครับผมกำลังเริ่มแล้ว มันบ่เห็นไหม ยิ้มหน่อยโอน200ยิ้มเหรอสองเทื่อ <laughs> ทุกคนมันก็เนาะ35แล้วไหม ใต้ตามันก็จะเริ่มนั้นแล้วนะครับ พี่น้องนี่เบิ่งเต้าหยองแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนวันที่18ด้วยนะครับ18ของบ้านเราใจเกินร้อย18แล้วก็28เดี๋ยวบอยไป เบิ่งหน้าเวทีให้พ่อกันเด้อ ครับผมไปเตรียมหน้าเวทีก่อน ครับ